Service กรมการปกครองก็จะผลักดันให้มีการบริการระบบ online service นะครับเพื่อลดขั้นตอนค่าใช้จ่ายของประชาชน เรื่องที่ ห้า การแก้ไขยายายาเสพติดกรมการปกครองก็จะดำเนินการเร่งด่วนในผ่านสามมาตรการได้แก่มาตรการป้องกันมาตรการปราบปรามและมาตรการบำบัดฟื้นฟูนะครับบุคลากรของกรมการปกครองในทุกระดับก็พร้อมสนับสนุนในเรื่องอีกห้าเรื่องตามนโยบายของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำดื่มสะอาดฟรีลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชน เรื่องพลังงานสะอาด เรื่องการอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว การส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากการผลิตการตลาดและการจำหน่าย รวมถึงการสนับสนุนพัฒนาสาธารณสุข
Recording in progress.
ท้องท้องถิ่นรองรับสังคมผู้สูงอายุ กรมการปกครองจะขับเคลื่อนนโยบายทั้งหมดนะครับ โดยอาศัยกลไกของกรมการปกครองในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นปลัดจังหวัดนายอำเภอปลัดอำเภอ เจ้าที่อสกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนันอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้ประชาชนเกิดความผาสุกอย่างยั่งยืน ในโอกาสนี้ผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้โปรดมอบนโยบายและข้อสั่งการแนวทางปฏิบัติงานต่อไปครับผม
กับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเกรียง กันตินันท์นะครับ ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำกระทรวงมหาดไทย ท่านอธิบดีกรมการปกครองท่านรองอธิบดี เพื่อนข้าราชการกรมการปกครองนะครับ ที่เคารพทุกท่านครับ ครับตลอดจนผู้ที่เข้าร่วมประชุมนะครับ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ วันนี้ผมครับวันนี้ผมและคณะนะครับ ซึ่งก็มีทีมงานจากกระทรวงมหาดไทยนะครับ วันนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยท่านเกรียง กันตินันท์เข้ามาด้วยนะครับท่านปลัดกระทรวง ก็ได้รับคำเชิญจากท่านอธิบดีกรมการปกครองให้มาตรวจเยี่ยมนะครับ การดำเนินงานของกรมการปกครอง วันนี้ถือว่าเป็นการตรวจเยี่ยมเบื้องต้น เพราะว่าเท่าที่ทราบมาท่านมีหลายหน่วยงานนะครับ เพื่อความสะดวกในการพบปะกันก็เลยมาพบกันที่กรมการปกครองในส่วนของวังชัยชัยยาในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีโอกาสได้ไปร่วมตรวจเยี่ยมหน่วยงานอื่นๆ โดยเฉพาะยิ่งที่ปทุมธานีนะครับ ซึ่งทราบว่ามี หน่วยงานแล้วก็มี ส่วนการดำเนินงานทั้งหลาย ที่เป็นส่วนหลักของกรมการปกครองอยู่ที่นั่นนะครับ ต้องขออภัยที่มีการเลื่อนนัดไปครั้งหนึ่งเพราะว่ามีภารกิจสำคัญนะครับ การประชุมครั้งนี้ ก็จะถือว่าเป็นการมอบนโยบาย ซึ่งท่านก็ได้ ทราบมาแล้วว่ามอบการมอบนโยบายนโยบายหลักตอนที่เข้ามาที่กระทรวงนี้ก็ได้ปฏิบัติไป ในหลายวาระแล้วซึ่งก็เห็นว่าอย่างชัดเจนนะครับว่ากรมการปกครองได้ตอบสนองนโยบายนะครับของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขการปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับการ ป้องกันบังคับใช้ ควบคุมการใช้อาวุธปืนนะครับซึ่งต้องถือโอกาสนี้แสดงความชื่นชมนะครับใน ความทุ่มเทความเสียสละแล้วก็ต้องขอบคุณใน การตอบสนองต่อนโยบายนะครับด้วยความรวดเร็ว แล้วก็ได้รับความชื่นชมเป็นอันมากนะครับจาก สาธารณชนทั่วไปท่านจะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงรอบหนึ่งเดือนกว่าๆที่ผ่านมานะครับ พี่น้องประชาชนทั้งหลายก็ให้ความชื่นชมต่อการปฏิบัติการของ กระทรวงมหาดไทยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการ ทำให้เกิดความสงบภายในประเทศในทุกๆมิติ กรมการปกครอง ต้องถือว่าเป็นหน่วยงานที่เป็นกลไกหลักที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทยไปสู่การปฏิบัติ ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ เพราะเรามีทั้งกำลังในส่วนภูมิภาค มีทั้งปลัดจังหวัดมีนายอำเภอมีปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่สมาชิกอสกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล นะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันและคณะกรรมการหมู่บ้าน ซึ่ง กำลังเหล่านี้หรือว่าบุคลากรที่สังกัดใน หน่วยงานเหล่านี้นะครับคือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดและทราบปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับมากที่สุด เพราะฉะนั้นผมจึงขอให้ ทางกรมการปกครองได้ใช้ทุกกลไกที่ท่านมีเนี่ย ช่วยกันขับเคลื่อนนโยบายสิบด้าน ที่ได้มอบไว้ให้ตั้งแต่เข้ามา รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ทราบมาว่า ทั้งทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ ท่านอธิบดีกรมการปกครองก็ได้ตอบสนองในทุกๆเรื่องเป็นอย่างดีต้องขอบพระคุณจริงๆนะครับเวลาผมได้รับการสั่งการใดๆหรือว่ามีเหตุการณ์ ฉุกเฉิน ใดๆนะครับแล้วผมก็ได้ ทำการสั่งการผ่านช่องทางทางไลน์กลุ่มที่มีอยู่ไปยังผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ผมก็จะเห็นท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยและอธิบดีกรมการปกครองเนี่ยได้เร่ง แปลงคำสั่งนั้นให้เป็นคำสั่ง ที่ สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตามสายงานได้อย่างทันได้อย่างรวดเร็วนะครับทันท่วงที เมื่อ สองสามวันก่อนเนี่ย ผมได้รับ การสั่งงานข้อสั่งการนะครับจากท่านนายกรัฐมนตรีโดยตรงเลยท่าน กรุณาโทรศัพท์เข้ามานะครับเพื่อแสดงความเป็นห่วงแรงงาน ในอิสราเอลนะครับท่านต้องการให้ช่วยกัน บอกพวกเขาว่า อย่าเพิ่งไปกังวลในเรื่องของ รายได้นะครับเพราะว่าความอันตรายมันมีมากกว่า เมื่อเทียบความเสี่ยงกับความอันตรายแล้วนะครับ ในท่านนายกรัฐมนตรีมีความเป็นห่วง อยากจะให้ช่วยกัน พา คนไทยเหล่านั้นได้กลับมาสู่ประเทศไทย ไว้ก่อนความช่วยเหลือต่างๆรัฐบาลก็จะให้ แต่ละส่วนงานนะครับได้ทำการช่วยเหลือตามสมควรด้วยความรวดเร็วครับซึ่งผมก็ มันเป็นวันหยุดด้วยนะครับผมก็ ต้องเร่งตอบสนองบัญชาของท่านนายกรัฐมนตรีผมก็ไม่มีทางเลือกอื่นก็เลยต้องใส่ เป็น ข้อสั่งการไปใน ไลน์กลุ่มนะครับซึ่งสักพักเดียวผมก็เห็นท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านได้ ออกเป็นข้อสั่งการนะครับซึ่งเป็นการตอกย้ำและทำให้ แนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติแล้วก็ดำเนินการเนี่ย เป็นไปอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็สามารถกระจายไปทั่วทุกพื้นที่ตรงนี้ผมต้องต้องต้องขอขอบพระคุณก็ยอมรับว่า ในประสบการณ์ทางการเมืองที่มาโดยตลอดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็บริหารในส่วนกระทรวงที่ ไม่ค่อยมีเรื่องของการปกครองเท่าไหร่นะครับจะเป็นกระทรวงทางสังคมกระทรวงทางเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆใน อย่างกระทรวงสาธารณสุขที่ผมเคยอยู่มาเนี่ย ขนาดมีช่วงหนึ่งบอกว่าขอสั่งการนี่ท่านปลัดงอนเลยนะครับท่านบอกว่าไม่ต้องสั่งการพวกเราไม่ต้องให้ท่านสั่งการครับท่านแค่ชี้แนะแนะแนวมาพวกเราก็ปฏิบัติแล้ว ผมก็เลยถ้าท่านสังเกตตั้งแต่เข้ามาในที่นี้ผมไม่อยากใช้คำว่า ข้อสั่งการแต่ว่าบางทีในบริบทของการปกครองที่เราจะต้องมีการบังคับใช้กฎหมาย มีการทำต้องอ้างอิงถึงระเบียบข้อปฏิบัติข้อดำเนินการต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติภารกิจให้เกิดผลสัมฤทธิ์เนี่ย มันก็ต้องมีการสั่งการบ้างเพราะฉะนั้นอย่างไรเพราะฉะนั้นก็ขอต้องขอเวลาให้ผมปรับตัวนิดนึงนะครับเพราะคำว่าข้อสั่งการนี่ผมยังไม่กล้าใช้เลยกับพวกท่านนะพูดตรงๆเพราะว่าด้วยความที่เชื่อว่าท่านให้ความร่วมมือมาตลอดแต่ถ้าเกิดมันมีความจำเป็นก็ถือว่า มันเป็นไปตาม กลไกของ หน่วยงานที่เราต้องมารับผิดชอบในปัจจุบันนะครับก็ฝากความเข้าใจไว้ด้วยเพราะฉะนั้นบางทีผมก็ใช้ข้อสั่งการ ขอสั่งการนะครับ ขอให้เร่งดำเนินการอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ถือว่าเราทำงานร่วมกันนะครับ ในเรื่องของการขับเคลื่อนนั้นผมก็ขอมอบแนวทางสำคัญสามประการนะครับสำหรับการทำงานของกรมการปกครอง นะครับไว้ดังนี้ในช่วงนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือกรมการปกครองในฐานะหน่วยงานด้านความมั่นคง ซึ่งมีภารกิจหลักก็คือทำหน้าที่ด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในประเทศ รวมถึงการอำนวยการ สร้างความเป็นธรรมและการบังคับใช้กฎหมายนะครับ ก็ขอให้ท่านได้ เร่งทำการปรับปรุงกฎหมายที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับท่านขอให้ท่าน นำเสนอการปรับปรุงกฎหมายและการออกกฎหมายให้มันเกิดการสอดคล้องในสถานการณ์ปัจจุบันให้มากที่สุด เพราะวันนี้ถ้าเราไปทำอะไรแล้วเราบอกอ้างถึงกฎหมายพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า อย่างนี้มันก็ดูแล้วความ การใช้อาจจะไม่ก่อให้เกิด ประโยชน์ต่อ สาธารณะมากนักและอาจจะก่อให้เกิดความล่าช้าในหลายๆอย่างไม่เกิดความไม่สะดวกก็ขอให้เราพยายามที่จะ ถ้าออกกฎหมายที่จำเป็นก็ออกถ้าส่วนไหนที่มันมีอยู่แล้วแต่ต้องมีการปรับปรุงก็ขอให้ทำการปรับปรุงแก้ไขรัฐบาลผมก็จะพร้อมที่จะนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีนะครับได้บรรจุให้เป็นกฎหมายจากฝั่งรัฐบาลต่อไปนะครับ การพัฒนาบุคลากรเทคโนโลยีนะครับก็ขอให้ดำเนินการเพื่อลดข้อจำกัดเดิมและเสริมสร้างศักยภาพ ให้สอดคล้องกับภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ ยาเสพติด การจัดระเบียบสังคม การปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับ การพนันการค้ามนุษย์ การ พกพาอาวุธปืนนะครับโดยผู้ที่ไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานของรัฐนะครับการเปิดให้บริการของสถานบริการสถานบันเทิง โรงแรมต่างๆก็ขอให้ ได้ ปฏิบัติอย่างเต็มที่เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับโดยที่ไม่ต้องมีความกังวลว่าจะ มีอิทธิพลใดๆจะมาทำให้ท่าน มี มีผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของท่านมีผลกระทบต่อ ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการของท่านนะครับตรงนี้ผมขอให้คำยืนยันนะครับ ตราบใดที่ผมยัง ทำงานร่วมกับท่านในกระทรวงมหาดไทยนี้อยู่นะครับ หากท่านปฏิบัติหน้าที่ในบริบทของท่านในภารกิจของท่านนะครับด้วย เจตนารมณ์ที่ ต้องการทำให้เกิดการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ ความสงบสุขในบ้านเมือง นะครับ ให้ประชาชนทั่วไปได้เกิดความปลอดภัย นะครับ ลดการคุกคามข่มเหงของผู้ที่มีกำลังมากกว่าต่อผู้มีกำลังน้อยกว่า ผมจะปกป้องท่านสุดชีวิต นะครับ ผมมั่นใจว่าผม อยู่ในสถานะที่ผม จะต้องเป็นพวกเดียวกับท่าน แล้วก็จะต้อง อ่าทำหน้าที่นะครับ รับผิดชอบในการกระทำที่ท่านได้ทำ ด้วยเจตนารมณ์ที่ เป็นประโยชน์ต่อประเทศ เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ก็ขอให้ท่านได้มีความมั่นใจ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีการเรียกจากใครที่ จะขอให้ท่านทำสิ่งที่ผิดให้เป็นสิ่งที่ถูก แล้วบอกว่าถ้าท่านไม่ทำจะมีผลต่อ ตำแหน่งหน้าที่ การเจริญก้าวหน้าของท่าน ผมผมขอให้คำยืนยันว่า นะครับทำไม่ได้นะไม่ต้องไปปฏิบัติตามนะครับ เราได้เห็น ผลงานของกรมการปกครองอย่างชัดเจนนะครับ ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ได้รับความคำความชื่นชมนะครับ จากทุกภาคส่วน สร้างความอุ่นใจ สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งที่เรายังไม่ได้ไปอย่างเต็มที่นะครับ แต่มันเป็นการสร้างกระแสให้ประชาชนได้เกิดความเข้าใจว่าบ้านเมืองนี้มีกฎหมาย ประเทศไทยเป็นนิติรัฐ นะครับ ผู้ที่รักษากฎหมายต้องให้ความ คุ้มครอง ขั้นพื้นฐานให้ความปลอดภัยในขั้นพื้นฐานแก่ประชาชนทั่วไปได้ เราไม่สามารถที่ให้ประชาชน บอกว่า จะต้องพาพกพาอาวุธปืน เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัย เพราะรู้สึกว่าตัวเองจะถูกลอบทำร้ายจาก คนที่มีปัญหาด้วย จึงจะต้องมาขอใบอนุญาตพกพาอาวุธปืน แล้วก็พกไปไหนมาไหน สิ่งเหล่านี้ จริงๆไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลใครจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ เราเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นค่านิยมของ ประเทศไทยไม่ได้ ตรงนี้ก็ฝากทำความเข้าใจกับทุกท่านด้วยนะครับ เอ่อ เรื่องต่อไปครับ ก็ขอให้กรมการปกครองในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่มีภาคเครือข่ายการทำงานในทุกระดับนะครับ ตั้งแต่ระดับ หมู่บ้านถึงระดับจังหวัด ขอให้ช่วยกันพัฒนาคุณภาพชีวิตและลดความเหลื่อมล้ำของพี่น้องประชาชน ในทุกมิตินะครับ หาโอกาสหาอาชีพหารายได้นะครับ ให้เขาได้ เลี้ยงชีพได้ นะครับ ด้วยความสุข หาสวัสดิการ ให้เขาได้เข้าถึงสวัสดิการ ปัจจัยการดำรงชีวิตขั้นพื้นฐาน และความมั่นคงในชีวิต โดยฝ่ายปกครองนะครับ เราจะต้องทำงานอย่างหนัก ทำงานเชิงรุก นะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อให้ พวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ ในทุกๆรูปแบบซึ่งรวมไปถึงการศึกษา ตัวอย่างของการพัฒนาที่ประสบความสำเร็จซึ่งตอนเข้ามาก็เห็นนะครับการนำเสนอ ที่ทาง ข้าราชการกรมการปกครองได้นำเสนอต่อต่อต่อผมแล้วก็ หน้าที่ผมนะครับ ต้อง ต้องให้การสนับสนุนแล้วก็ ให้การส่งเสริมให้ บุคลากรของเราได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ต่อไป ไมโครโฟนไม่ค่อยดีเนาะ เวลาพูดแล้วมันบางทีดีเลย์นิดนึงนะครับเรื่องที่สามคือ เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาบริการนะครับกรมการปกครองในฐานะที่เป็นหน่วยงานให้บริการประชาชนนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับ พี่น้องประชาชนตั้งแต่เกิดจนตาย ก็ขอให้ได้มีการพัฒนามาตรฐานงานบริการให้ดียิ่งขึ้นเช่นงานทะเบียนราษฎร์ งานบัตรประจำตัวประชาชนนะครับงานอนุมัติการอนุญาตต่างๆก็ขอให้อำนวยความสะดวกให้ใช้ขั้นตอนให้น้อยที่สุดใช้เวลาของพี่น้องประชาชนให้น้อยที่สุด การใช้เวลาน้อยมันก็ไม่ได้ เกิดประโยชน์แต่ต่อประชาชนที่มาขอรับบริการอย่างเดียวพวกเราเองนะครับเราก็จะไม่มี workload ที่ มากเกินไปไม่มีงานค้างคาที่มากเกินไปเราก็จะสามารถทำปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพได้นะครับท่านจะใช้ ฐานนวัตกรรมแพลตฟอร์มอะไรต่างๆเทคโนโลยีที่ มีการพัฒนาตลอดเวลานะครับท่านสามารถที่จะยกระดับนะครับเสริมสร้าง เครือข่ายต่างๆนะครับให้สอดคล้องกับการเป็นรัฐบาลดิจิทัลแบบครบวงจรซึ่งก็ถือว่าเป็น นโยบายหลักของรัฐบาลชุดนี้ที่มีท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาลนะครับ หลักแนวทางการทำงานทันโลกทันสมัยทันท่วงทีผมคิดว่า มันอธิบาย นะครับหลักในตัวมันเองอยู่แล้วและท่านก็ได้ปฏิบัติ ตามแนวทางนี้ นะครับเป็นการตอบสนองต่อนโยบายของผมอันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเรา ขอให้ทำงานแบบมีการตื่นตัวนะครับมีมีการ มีพลวัตอยู่เสมอนะครับทำงาน ให้มีความก้าวหน้าอยู่เสมอก็คงคงจะทำให้เป้าหมายของเราได้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับสุดท้ายนี้ผมก็ ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทุกท่านนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ บุคลากรของกรมการปกครองทุกคนโดยเฉพาะยิ่งทีมที่ ไป เสี่ยง นะครับ ชีวิตในการออกไป สร้างความสงบนะครับสร้างความปลอดภัย จัดระเบียบของสังคมไทยนะครับทั่วประเทศ ที่ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ ทั่วประเทศในวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยและท่านอธิบดีกรมการปกครองเป็นพิเศษเลยท่านได้ออกหนังสือเป็นข้อสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ลงละเอียดไปจนถึงระดับนายอำเภอนะครับให้ ทำตัวเองเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในมิตินี้ในด้านการเสริมสร้างความปลอดภัยนะครับการจัดระเบียบสังคมนะครับให้ลงไป สอดส่องดูแลอย่างใกล้ชิดซึ่งก็เป็น กระแสที่ดีทำให้เกิดความจูงใจของพี่น้องประชาชนซึ่งถือว่าเป็นงานบริการที่ที่งานบริการประชาชนที่ มีคุณค่ามีความหมายนะครับ เรา ทำงาน เรียบร้อยนะครับ คำชมก็อาจจะ ธรรมดาธรรมดาเพราะว่าเขาก็บอกว่านี่หน้าที่คุณอยู่แล้วคุณก็ต้องทำแบบนี้นะครับเป็นตำรวจก็ต้อง ปราบผู้ร้ายดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนเป็นเจ้าหน้าที่ปกครองเป็นนายอำเภอก็จะต้องอำนวยความสะดวกนะครับทำให้สังคมมี ระเบียบเรียบร้อย คำชม นะครับสำหรับประชาชนเราก็อย่าไปถือว่าต้องทำแล้วต้องได้รับคำชมอย่างเดียว ขอให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำถ้าเราทำตามหน้าที่ตามภารกิจที่เรามีอยู่ความรับผิดชอบที่มีอยู่นะครับก็ขอให้ถือว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของพวกท่านครับแต่ว่าถ้าเราทำผิดเมื่อไหร่คำตำหนิมามากกว่าคำชมทันทีนะครับมันจะไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าก็อย่าไป ใส่ใจนักอย่าไป กังวลอะไรคำตำหนินักนะครับเพราะใน โลก สังคมในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีทั้งวัตถุประสงค์การด้อยค่าการเหยียดหยามการเสียดสีซึ่งมันจะทำให้ คือทุกอย่างเราก็มีฝ่ายตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องใช้กลไกทุกวิถีทุกวิถีทางในการทำให้เราเนี่ย ลดความตั้งใจที่จะทำให้เกิดความเดือดร้อนกับพวกเขาเพราะในเราเป็นเจ้าหน้าที่ในฝ่ายปกครองอยู่แล้วก็ขอให้อย่าไปกังวลใดๆกับกับสิ่งสิ่งเหล่านี้แล้วก็อย่าทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมาบั่นทอนหรือว่าทำให้กำลังใจของท่าน นะครับเกิดความสั่นคลอนหรือว่าหวั่นไหวนะครับเพราะว่า เป้าหมายของเราก็คือความสงบสุขความราบรื่นความสะดวกสบายนะครับความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องประชาชนและทรัพย์สินนะครับก็ขอขอเป็นส่วนร่วมในการ ปฏิบัติงานของท่านนะครับ อย่างเต็มที่ ขอขอให้ท่านได้มีความภาคภูมิใจใน การปฏิบัติงานของท่านนะครับเป็นสิ่งที่น่ายกย่องสรรเสริญนะครับแล้วถ้ามีสิ่งใดที่ผมจะสามารถให้การสนับสนุนนะครับในบทบาทของผมได้ผมก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะครับมีสุขภาพแข็งแรง มี ความตั้งใจที่จะทำงานให้กับบ้านเมืองนะครับโดยที่ไม่มีขีดจำกัดครับขอบพระคุณครับ